ไอ้ให้ให้สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครนะครับผมในการลงหรือการใช้ตัวของหลีกพิเศษกันนะครับช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าเลยว่าตัวของกระแสหลีกพิเศษเนี่ยมาค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับและหลายคนก็แบบพี่ผมอยากเล่นหลีกพิเศษว่ะพี่เพราะว่าหลีกพิเศษเนี่ยมันใช้ monster ที่ต่ำกว่าสี่ดาวได้นะครับแบบ monster สองดาวสามดาวสี่ดาวได้นะครับรวมถึง monster หนึ่งดาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิบตัวละครนะครับผมที่เราจะชอบเจอมากๆนะครับในตัวของหลีกพิเศษในรอบนี้กันแต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยมันมาเมื่อ มันมันเป็นการรวบรวมของคนเดียวและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับหลีกเนี่ยเพิ่งมาเมื่อไม่ได้ไม่กี่วันเองนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มต้นกันก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวผมขอขออนุญาตลง detail แสงมืดก่อนเพราะว่าจริงๆที่เจอมาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมอ่ะอันนี้ไม่ได้เจอจากการเล่นเองนะครับเจอเจอเอ่อดูจากในเรื่องของพวก replay ต่างๆนะครับที่ที่ ที่แบบเห็นเยอะๆนะครับผมอันดับแรกก่อนที่เจอนะครับผมก็คือในเรื่องของธาตุแสงก็คือวูฟแสงขั้นสองครับอันนี้เพื่อนๆเจอเยอะมากนะครับผมอ่ะเยอะแบบเยอะเลยนะครับผมสำหรับตัวของวูฟแสงทำไมถึง <coughs> เจอวูฟแสงเยอะจังส่วนมากเนี่ยวูฟแสงเนี่ยเขาจะเอามาเล่นทีมโถมหรือทีม speed นะครับด้วยความที่ speed ต้นน้องสูงมากครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับแล้วก็มี skill ที่สองเนี่ยในการเป็นการเร่งเกจแล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับทำให้ตัวของวูฟแสงเนี่ยถูกหยิบยกเอามาเล่นใน content แบบการเร่งเกจนะครับแล้วก็ skill สามของวูฟแสงเนี่ยสามารถที่ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้เร่งเกจได้ตอบโจทย์สุดๆในได้หลายตำแหน่งเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเร่งตำแหน่งทำ damage นั่นเองนะครับวูฟแสงก็เลยแบบเป็นที่นิยมมากๆณตอนนี้นั่นเองนะครับอันนี้ใน phase ของธาตุแสงไปแล้วนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของธาตุมืดกันบ้างนะครับผมธาตุมืดเนี่ยจริงๆตอนนี้ที่ผมเจอ comp มาเนี่ยจะเป็น comp แบบพวกเกี่ยวกับเรื่องของการวนสแปมพิษนะครับก็คือตัวของจินน่านะครับผมคือเรื่องจริงหลายคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยมันมันเก่งขนาดนั้นได้หรอถ้าเราเล่นตัวของธาตุเอ่อถ้าเราเล่น comp speed เนี่ยส่วนมากที่เราเจอ comp speed เนี่ยเอ่อตัวของจินน่าเนี่ยมันจะมี skill ที่สามนะครับที่ดีมากๆก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูถึงสี่ครั้งด้วยกันกับตีศัตรูทั้งหมดเลยนะสี่ครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งนะครับจะเป็นการแจกในเรื่องของ buff พิษเนี่ยสอง turn และที่สำคัญครับจะมีโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหลับนะครับก็คือประมาณว่าแปะพิษได้แล้วก็หลับได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ skill ที่สองครับผมก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการตีหมู่เหมือนกันนะครับ skill นี้จะเป็นการถอนในเรื่องของเอฟเฟกต์แดงหนึ่งอันนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะครับก็จะเป็นการบล็อกไม่ให้ศัตรูได้รับในเรื่องของเอฟเฟกต์แดงนั่นเองนะครับผมเออเอฟเฟกต์ฟ้านั่นเองนะครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่ค่อนข้างเก่งแจ่มแมวแวววับเลยนะครับสำหรับตัวของแบบจินน่านั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่ง ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆนะครับ ก็คือตัวของน้องแบบฮาปู้นะครับฮาปู้มืดนะครับผมอ่าหรือตัวของไซเรนนั่นเองครับ ตัวของฮาปู้มืดหรือไซเรนเนี่ยมันจะเอามาเล่น combo กับพวกกับฟักแสงเนี่ยเออแบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะมาตอด combo หรือมาตอด damage ได้ดีมากๆ เพราะมันจะมี skill ที่สามเนี่ยที่สามารถที่จะดึงเพื่อนได้นะครับผมอ่าแล้วก็สามารถที่จะเกาะแตกได้ ดึงเพื่อนบวกเกาะแตกครับทำให้ตัวของเวลาที่กด skill สามเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะแบบปิด damage ปิดปิด damage ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆ นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ส่วนมากเนี่ยเจอ comp เนี่ยจะเป็น comp speed comp เจาะนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้น อันนี้ที่พูดตัวของขั้น สอง ก่อนไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าเจอเยอะจริงๆ <laughs> เจอจนหลอนน่ะเออแล้วก็ พูดถึงตัวน้องแล้วไม่ไม่ไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือตัวของฟักทองแสงนั่นเองครับ ฟักทองแสงอยู่นี่นี่ฟักทองแสง ฟักทองแสงเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าเก่งโคตรๆนะครับทุกคนจริงทำไมถึงว่าฟักทองแสงเก่งโคตรๆนะครับเพราะว่า leader เออไม่ใช่ leader ของมันเนี่ย skill ติดตัวของมันครับได้รับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับทุกครั้งนะครับผมที่โจมตีนะครับผมเอ่อเอ่อทุกครั้งที่ตัวศัตรูเนี่ยเล่น turn จบเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับว่าเพิ่มความเร็วให้ตัวมันเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทำให้ตัวของฟักทองแสงเนี่ยมีความเร็วที่หวือหวามากๆสามารถที่จะน็อก turn หรือน็อกรอบศัตรูได้เลยนะครับแล้วก็ skill ของน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยมันตีแรงตามค่า speed อยู่แล้วนะฮะดังนั้นนะยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนั่นเองครับตัวของฟักทองแสงเนี่ยส่วนมากก็จะได้ได้รับการเล่นใน phase ของการเล่นถมโถมนั่นเองครับเหมาะกับการเล่นสาย speed ที่แบบโดดเด่นมากๆใครที่แบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ้ยพี่ผมชอบทีมศาสตร์ผมชอบความไวเข้ามาสู้เนี่ยผมแนะนำเลยไอ้สี่ตัวที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยเพื่อนๆจะเจอจนหลอนเลย <laughs> เจอจนหลอนน่ะเออแบบโอ้โหแม่จ๋านะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันนะฮะฟักทองแสงเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งแบบโดดเด่นมากๆเลยจริงๆนะครับสำหรับโหมดโหมด speed นะครับผมแล้วก็ตัวที่ห้านะครับผมอ่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับตัวนี้ผมไม่มีนะครับผมตัวที่ห้าเนี่ยเป็นตัวของทาโบนั่นเองครับผมทาโบเนี่ยเป็น monster อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เก่งแบบ speed แบบบ้าคลั่งมากด้วยความที่ lead speed เนี่ยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมี skill ที่สามเนี่ยที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหลับแล้วก็ที่สำคัญเออไม่ใช่หลับสิเป็นการลดเกจของศัตรูแล้วก็พรรคพวกนี้ให้เป็นศูนย์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม speed ให้กับตัวตัวของแบบเพื่อนเราเนี่ยหนึ่ง turn นะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ตัวของมันเองเนี่ยหลับเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยนะครับ skill นี้ต่อให้เรามีวิวอยู่บนหัวเนี่ยก็ทะลุวิวแล้วก็ทำให้ตัวของมันหลับอยู่ดีนะฮะแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไอการโจมตีเนี่ยจะเป็นการทอยเลขซึ่งถ้าตัวเลขสูงกว่าเจ็ดเนี่ยจะเป็นการติด stun นะครับผมถ้าผลรวมน้อยกว่าเจ็ดนะครับก็จะเป็นการแบบ slow และที่สำคัญครับถ้าตัวเลขเหมือนกันก็จะได้รับ turn ต่อทันทีนั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อาร์ เอ็น จี สูงมากครับสามารถที่จะได้มีการสแปมการทอยเลขแบบถี่ๆบ่อยมากๆนะครับและที่สำคัญคือตัวนี้ส่วนมากก็จะเล่นเป็นทีมแบบ comp speed นั่นเองครับผมอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ห้านะครับที่แบบถ้าใครที่มีสามารถที่หยิบจับปั้นได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิตัวละครที่หกครับ ก็คือตัวของหมวยมืด หลายคนแบบว่าเอ้ยพี่หมวยมืดเนี่ยคือผมเจอแล้วชุดเดียวจอดตลอดเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมวยมืดเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็คลั่งไคล้มากๆ แต่ว่าด้วยความที่มันมีการ random ในเรื่องของการใช้ skill แบบสุ่มเดี๋ยวให้ดูนี่หมวยมืดตรงนี้นะครับ ตัวของหมวยมืดเนี่ยทำไมคนถึงชอบหยิบจับจับกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง มันเป็น lead ใน content ตัวของ Arena นะครับสำหรับใครที่แบบเล่นทีมถมโถมศาสตร์เนี่ยตัวของเอ่อหมวยมืดนี่ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวของ skill สามของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมแล้วก็จะเป็นการตีแบบสุ่มอีก สาม ครั้งนะครับผมซึ่งไอการโจมตีเนี้ยจะมีโอกาสนะครับผมที่จะเป็นการตีทะลุ def นั่นเองนะครับทุกคนโอ้ยเจอ skill สามมี buff ดาบมาเนี่ยสาทีเนี่ยหน้าสั่นเลย <laughs> คือถ้าเจอทะลุ def หรือ ignore def เข้าไปทีนี่คือหน้าสะดุ้งครับเพราะมันแรงมากๆครับทุกคนนะตัวนี้จริงๆจะเล่นเป็นการเล่นโถมซะมากกว่านะครับแบบเหมาะกับการเล่นโถมๆอะไรประมาณนี้นะฮะประมาณนั้นละกันนะครับผมอ่ะถ้าเป็นธาตุมืดเนี่ยที่ที่แบบเจอเยอะๆก็จะเป็นหมวยมืดอ่ะหนึ่งตัวละที่เราเจอแบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของฝั่งแบบเอ่อจินน่านี่สองตัวแล้วก็จะเป็นตัวของแบบอ่าไซเรนนี่สามตัวนะครับที่ผมเจอเยอะมากเลยนะแล้วก็เจอจนหลอนน่ะแล้วแบบมันแก้ comp ยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าแบบอย่างวันวันเล่นทีมช้าใช่ไหมแล้วไปเจอทีมเร็วเนี่ยโอ้โหอันนี้คือหนักอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของธาตุแสงก็จะเป็นวูฟแสงนะครับผมอ่าวูฟแสงเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของแบบ <coughs> มีวูฟแสงแล้วแล้วก็จะเป็นตัวของแบบเอ่อ ไอตัว ทาโบนะครับผมอ่าไอตัวของทาโบนะครับแล้วก็ตัวของแบบฟักซองแถบแสงนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็อีกสี่สี่ตัวละครนะครับผมที่หลายคนมองข้ามไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกตัวละครที่เก่งมากๆนะครับผมคือ ตัวนี้ แป๊บนึงนะสลัดมืดจุใส่ละ โอเคเจอละเจอละลืมลืมเมื่อกี้เขาหน้าธาตุธาตุแสงไว้สลัดมืดครับผมตัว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 แต่นี่สลัดมืดสลัดมืดเนี่ยเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งโคตรๆนะครับเก่งแบบสุดๆเพราะว่า skill ที่สามของมันเนี่ยเป็นการเร่งเกจของพวกพวกนี่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนโคตรไว <laughs> ไวแบบ The Flash จัดนะเร่งเกจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะครับผมจะเป็นการลด cooldown ของพวกพวกเราลงหนึ่ง turn ด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับสลัดมืดเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่ swift เนาะแล้วก็แบบมาโถมๆหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็สุดตัวละครที่แปดนะครับผมสำหรับตัวของธาตุยังยังอยู่ที่ธาตุมืดอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าตัวของธาตุมืดเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีตัวแบบเล่นทบทบอ่าสมโถมศาสตร์เยอะอย่างตัวละครธาตุมืดเนี่ยตัวที่แปดก็คือตัวของโรโบมืดนั่นเองครับตัวนี้จะเป็นการแบบ ซี ซี ได้นะครับผมแล้วที่สำคัญคือแจกในเรื่องของ buff พิษได้ตัวนี้เก่งมากใส่เป็น Extra Turn ก็ได้ใส่เป็น stun ก็ได้นะครับผมตอบโจทย์จัดๆนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวละครที่เก้านะครับผมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับซึ่งมันเป็นกระแสมากๆนะตอนนี้ก็คือตัวของน้องแบบคุกกี้นะครับผมหรืออัศวินช็อกโกแลตนะฮะตัวเนี้ย skill ที่สามของมันดีมากครับเป็นการตีเกราะแตกสองครั้งนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันเกราะแตกสาม turn แล้วก็ลดเกจของศัตรูลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อนๆคือเกราะแตกไม่พอลดเกจอีกนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย ทำไมหลายคนถึงแบบว่ามองข้ามมันไปนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่แบบตัวเนี้ยน้องเองอะในตำแหน่งลดเกรดมันมีตัวแทนเยอะนะครับแต่ว่าพอมาเป็นตัวของคุกกี้เนี่ยมันไม่ได้แค่ลดเกรดอย่างเดียวเพื่อนๆมันสามารถที่ทำเกราะแตกได้ด้วยแล้วก็ลดเกรดได้ด้วยนั่นเองครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆซึ่งส่วนตัวผมเองก็น่าจะ build perform มันอยู่พอสมควรนะเพราะมันเก่งจริงของจริงอะไรเงี้ย <laughs> ของพี่เกียร์ดีจริงนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผมสำหรับตัวที่สิบนั่นเองนะครับผมตัวที่สิบเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันมันมันไปได้หลาย comp มากเลยอ่ะเพื่อนๆจริงๆผมมีทั้งหมดเนี่ยที่ที่ผมมองอ่ะมีอยู่สองตัวนะครับที่ที่ผมมองนะครับก็คือตัวของพลายมืดตัวของพลายมืดเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะเน้นเน้นย้ำว่าส่วนตัวนะครับพลายมืดเนี่ยมันจะมี skill ที่สามเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการฟื้นคืนชีพได้เนาะแล้วก็เวลาที่เราเล่น turn จบไปปั๊บเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นการสลับตัวของเลือดกับเกจได้อะไรประมาณเนี้ยให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัวของแบบพินมืดนั่นแหละนะครับผมอ่ะประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถที่จะเอามาต่อ combo บาง combo ที่เราขาดหายไปได้อย่างสมมติหมวยมืดเนี่ยมันไม่มันไม่สามารถที่จะต่อ combo จบแล้วใช่ไหมแล้วเราก็สามารถที่สลับเลือดเลือดกับเกจเนี่ยให้มันแบบกลับมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งถ้าในกรณีที่เราน็อกเลิกรอบได้ทันนะฝั่งตรงข้ามแบบทีมถมๆช้าๆหน่อยอ่ะเราสามารถที่จะใช้ comp เนี้ยมาสลับได้เลยนะครับแต่อันนี้เป็นเป็นความคิดส่วนตัวเฉยๆนะแบบอุ้ยมันน่าสนใจดีถ้าเจอ comp นี้นะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของธาตุแสงนะครับผมอ่ะ ตัวของธาตุแสงเนี่ย <coughs> ที่ผมไปเจอมาที่ผมคิดว่าแบบเออมันน่าจะโดดเด่นไอชุนหลีเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเล่นเป็นตัวทีมสัตว์ศาสตร์ได้แบบดีเยี่ยมกระเทียมทอดอยู่แล้วนะครับชุนหลีเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบศาสตร์ได้ดีศาสตร์ได้แจ่มนะครับผมอ่ะมีเกาะแตกชงให้มาเนี่ยเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วแล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองก็คือตัวของซักคิวบัสแสงนั่นเองครับ ซักคิวบัสแสงเนี่ยมันดีมากๆนะครับในกรณีที่เราเล่นเป็นทีมแบบเอ่อซีซีแบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไม่ได้เกิดอะแบบหลับยาวๆอย่างเงี้ยซักคิวบัสเนี่ยมันจะมี skill สามที่เป็นการโจมตีศัตรูแบบหมู่แล้วก็ทำให้หลับนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังมีการแจกในเรื่องของแบบเอ่อพวกฉลับอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาป่วนแล้วก็หลับได้นะครับประมาณนั้นนะฮะตำแหน่งที่สิบเนี่ยอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมี monster ที่หลากหลาย combo มากและที่ผมมองว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีนะครับประมาณนั้นละกันเนาะนี่คือตัวของสิบตัวละครแสงมืดที่ส่วนมากควรจะเอามาเล่นในตัวของค่า speed หรือทีมโถมๆนั่นเองนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นสามธาตุหลักกันบ้างนะครับผมด้วยความที่ตอนนี้เหมือนกับกระแสของ monster สี่ดาวมาแรงมากเนาะเออก็ลองดูกันนะครับหนุ่มๆ